สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ Sisaket Channel พาทุกท่านไปเที่ยวผาชนะใดอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีครับ อ้าวมี ฝูงควายอยู่บน ถนนทางขึ้นอุทยานนะครับคุณผู้ชมครับ ไม่แน่ใจว่าเขาอนุญาตให้ เข้ามาเลี้ยงควายได้ในอุทยานหรือเปล่านะครับแต่เจอที่ทางขึ้นผาชนะใดนะครับ ผาชนะใดน่าจะเป็นเขตอุทยานส่วนหนึ่งของอุทยานผาแต้มนะครับ นี่ครับไม่ยอมไปไหนนะครับแล้วก็ ที่ผาชนะใดแห่งนี้เขาจะมีเวลารถขึ้นแล้วก็เวลารถลงนะครับเนื่องจากถนนแคบนะครับถนนมีเลนเดียวนะครับ ซึ่งเขาจะปล่อยให้รถขึ้นนะครับจากที่ผมดูป้ายข้างล่างก็คือเวลา สิบโมงนะครับแล้วก็ เวลาที่รถรถนะครับจะลงมาจากข้างบนก็คือเวลาบ่าย สองโมงนะครับหรือว่า สิบสี่นาฬิกานะครับแต่ผมเจอรถสวนลงมานะครับ น่าจะเป็นรถที่ฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่นะครับไม่ให้ลงนะครับเวลาขณะนี้ก็คือ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ แต่ผมเจอรถสวนลงมาสองคันนะครับเป็นรถกระบะนะครับ สวนลงมาสองคันนะครับนี่ เจอรถสวนลงมาสองคันน่าจะฝ่าฝืนกฎของทางอุทยานนะครับ อุทยานเขาจะมีเวลาให้รถที่ขึ้นไปเที่ยวอยู่นะครับเพราะว่าถนนมันแคบนะครับ มันไม่สามารถที่จะสวนสวนได้นะครับแต่จะลำบากมากนะครับเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุนะครับ แต่ถือว่าแคบมากเพราะว่าถนนเลนเดียวนะครับเจ้าหน้าที่เขาเลยห้าม ไม่ให้ลงมาหรือห้ามไม่ให้ขึ้นนะครับให้ขึ้นลงตามเวลาเท่านั้นนะครับซึ่งผมอ่านดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เวลาที่เขาอนุญาตให้รถวิ่งขึ้นนะครับจากถนนเลนเดียวตรงนี้ก็คือ สิบโมงนะครับ สิบนาฬิกานะครับ แต่เวลาที่รถที่จะลงมาจากบนยอดผาชนะใดนี้จะต้องลงมาตอนบ่ายสองโมงหรือว่า สิบสี่นาฬิกานะครับแต่ รถสองคันเมื่อสักครู่นี้ก็ฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าหน้าที่นะครับด้วยการแอบลงมาซึ่งเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายนะครับ